โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับ The Infected กันใน part ที่ 4 แล้วนะครับก็ part นี้รู้สึกว่าผมจะย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีบ้านสองหลังนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านหลักๆเลยแหละนะครับแล้วฝนตกก็ด้วยนะครับ ตอนนี้โอเค มีอะไรที่แบบย่างได้เราก็ย่างไปก่อน <laughs> แต่ตอนนี้ต้องทำอาหารแล้วก็ รู้สึกว่าผมจะถ้ามันจะไม่ผิดนะครับ มัน ไอตัวเกมรู้สึกว่าจะให้เราอยู่ตอนนี้แบบสบายๆไป7 วันก่อนนะครับ แล้วก็วันที่7เมื่อไหร่แล้วก็ไอ้นั้นนะคุณไม่สบายเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะมีซอมบี้มาป่วน นะครับเป็นพวกแวมบี้นะครับ บุก7 วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมเล่นไว้ตอนนู้น แต่ตอนนี้ไม่รู้ครับแต่ต้องรอดูอะตอนนี้คือผมอยู่กี่วันแล้วเนี่ย4 วันแล้วเอ้ย3 วันเองแป๊บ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 ก็จะถึง3 วันละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมทำไอ้ที่กรองน้ำตรงนี้นั่นไปก่อนไม่งั้นแบบ ไม่รอดฮะเราขาดน้ำไม่ได้จริงน้ำนี่แบบหาอย่างยาก <laughs> โอเคแอดน้ำใส่ไป ใส่ไปหมดเอ้ยเอาน้ำมาใกล้ๆตัวเองนี่แหละดี โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาวางแบบ ไว้ก่อน อันนี้ทำที่ทำโครงหลังคาเดี๋ยวตรงนี้ทำบันไดขึ้นได้ปะ คือผมไม่อยากทิ้งไอ้ตรงเนี้ย <laughs> บันได ไม่น่าได้ <laughs> ไม่ได้ก็เอาไว้แบบนี้แล้วกันครับเป็นแบบ แคมป์ไอ้นี่ครับเฮ้ยเอาไว้ก่อน ผมว่าจะขยายออกไปฝั่งนู้นด้วย ขยายพื้นนะเราจะทำพื้นออกไปก่อน จึ๊บพื้นมันเท่ากันไหมเป็นลายเดียวกันไหมนี่ผมไม่รู้แล้วแต่เลย เดี๋ยวแต่ครับไม่สนใจอ่ะ ทำสัก3 คูณ 4ครับโอเค <laughs> 4 หรือ 5วะเนี่ย เราจะทำบ้านในน้ำมาผมชอบบ้านในน้ำมากที่สุดเลย คือมันสะดวกสบายดีอะเวลาตักน้ำเลยอย่างนี้เนี่ยเอ้ยแล้วก็ทำเป็นที่ตกปลาด้วย แต่ปลาในน้ำมีไหมเนี่ย วัดดี โอ้โห <laughs> น้ำยังไม่ท่วมหัวเราเลยครับ ว่าไม่มีอะ วัดดีเจ้าปลา แล้วเบ็ดมันจะเอาไปตกปลาที่ไหนวะเนี่ยนกเดินในน้ำได้ด้วย What <laughs> โอ้โหหายใจทางไหนวะเนี่ย โอเคตรงนี้น่าจะเป็นที่เหมาะ ที่สุดแล้วนะสำหรับตัวผมตอนเนี้ย คือไม่มีที่อื่นแล้วมันอยู่ใกล้ถ้ำด้วยไง ว่ะถ้ำอยู่ตรงนี้อ๋อ เฮ้ยน่าสำรวจครับ แล้วถ้ำโอ้โหถ้ำแต่ละถ้ำนี่ต่างกันชิบหายเลย ถ้ำตรงนี้เหรอไปขุดแร่ครับ ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ถ้ำหลอกตาละเฮ้ย เดี๋ยวผมว่าอยู่ฝั่งนี้ชัวร์ วัดดี อยู่ไหนวะเนี่ยฝั่งนี้เหรอ มีอะไรแปลกๆซ่อนไหมแต่ก็ดีอย่างเยอะครับ เดี๋ยวดิ ถ้ำอยู่ไหนอะ เอ้ยเจะแพะอุ้ยอย่าไปฆ่าดีกว่าฆ่าได้เราก็แล่ไม่ได้ <laughs> โอเคใช่ แล้วก็ถ้ำนี่แบบ มืดเหมือนเดิม ถ้ำผมว่า รูปแบบคล้ายกันเลยครับไม่ต่างกันนี่เหมือนกันเด๊ะเหมือนกับถ้ำที่ผม เข้าไปเมื่อ part ที่แล้วเลย ใช่ครับถ้ำแบบเดียวกัน <laughs> แล้วก็แร่มันจะขุดได้ยังไงอันนี้ก็ยังไม่รู้ครับต้องเอาไอ้เครื่องขุดแร่มาขุดดู แต่ที่รู้เราขุดแบบเปล่าๆนี่น่าจะได้เป็นแร่เหล็กชัวร์ โอเคตอนนี้เดี๋ยวต้องไปโกยไม้มาแล้วแหละนะแล้วก็ คือผมอยากทำโต๊ะแร่มา <laughs> โต๊ะแร่เนื้อ แต่ยังทำไม่ได้นะตอนนี้มันใช้อะไรบ้าง ต้องดูครับต้องดู โต๊ะแร่ไหน ฟูดนี่โต๊ะแร่ ไอรอนทั้ง10เลย ใช้เยอะเกินไปไหม เอาจริงถ้าผมไปแบบฟาร์มหินมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้ <laughs> เอาเคฟน้องหมา ออกมาซะแล้วเองก็มานอนนิ่งอยู่ตรงนี้ถ้าเราเอาใส่รถเข็นอ่ะ ไอหมาป่ามันก็ยังอยู่แบบนี้ไปตลอดนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่มันก็ ไม่อยู่นะคือผมจะเอารถเข็นไปฟาร์มไม้ ตัดมันแถวบ้านเลย <laughs> โกยมันแถวบ้านนี่แหละนะครับ ตัดไป น่าทำขวานเหล็กนะขวานเหล็กถ้าทำได้ก็ต้องนู่นครับบ้านเก่าเรานู่น ฟาร์มไปก่อน เฮ้ยเจอกบอาหารโอชะครับนี่ เนื้ออย่างเดียวที่เราสามารถฟาร์มได้ตอนนี้ <laughs> อันอื่นฟาร์มไม่ได้แล้ว จะไปหาอะไรก็ไม่เจอแล้วครับมีแค่เนื้อกบเนี่ยที่แบบ ทำให้ชีวิตผมอยู่รอดมาถึงตอนนี้ได้ โกยไปครับโกยให้หมดแล้วก็เบียกไป ถ้ารถมาใส่นี่มัน ก็เร็วอยู่นะ โอเค ไปจ้ะ รถมาเอ้ยเอาอ๋อถ้าไม่ใส่กล่องมันก็จะเขียนแบบนี้ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นแค่4 เดือนนี่แบบลืมเลยฮะ <laughs> เฮ้ยแบบนี้ สะดวกสบายกว่าครับเฮ้ย เอาเตรียมให้เรายัง โอเคนี่ครับ ตัดให้หมดมีเท่าไหร่นี่เพราะว่าอีกสักพักป่าเนี้ยคือแบบ ไม่เหลือ <laughs> โอเคเตรียมครับ ลากไป นี่ ลากมันเลยไปก่อนครับแล้วก็ค่อยไอ้นี่อีกที เอาไปใส่ในรถอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ใส่บ้านดิ ใส่พื้นบ้านครับ ครับ ใส่บ้างแล้วก็ <laughs> เลยบ้าง คือผมจะเตรียมตัวต้อนรับ7วันก่อนนะเอาจริง7วันในนี้มันไม่อันตรายสักเท่าไหร่นะก็จะมีซอมบี้1กลุ่มแหละนะครับ แล้วก็นับจากนั้นก็จะมีซอมบี้มาบุกเรื่อยๆนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนั้น จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายก็ได้เตรียมอย่างเดียวคือเตรียมใจกับอาวุธ <laughs> เอาแค่ใจคุณกับอาวุธให้อยู่ก็พอ ว่าขวานพังอ้าวจริง <laughs> โอ้โหบรรลัยเลยนี่ครับ <laughs> พังได้แล้วก็คราฟได้เฮ้ยใครกลัว โอเคหันต่อครับ นี่มันจะพังแล้วก็หันให้มันพังไปซะ โอเคมา เจ้ากบอีกแล้วเจ้ากบอีกแล้วไปไหนไปไหน <laughs> อาหารตอนนี้เลยไม่ออกบ้านแล้วตอนเนี้ยอยู่แค่นี้อย่างเดียว เดี๋ยวไปย่างแล้วก่อน ไอเนื้อไหม้เป็นไหมเนี่ยอย่าไหม้เด้อทำไมนี่สวยเลยเด้อ โอเคสดน้ำด้วย เก็บน้ำด้วยครับโหนี่คือทางชีวิตเราได้ทั้ง ชาตินะ อยู่ใกล้น้ำด้วยมีแหล่งอาหารด้วย <laughs> จัดไปครับนี่บอกเลยผมว่ายาวอะทำบ้านหลังเนี้ย โอเคเต็ม สีท่อนโอ้โหไม้แพงแข้งเยอะ ไม่รู้สึกได้ยินเสียงไอ้กวาง กวางไอ้น้องกวาง <laughs> ขนาดกวางมันยังลงน้ำได้เลย โอเคคันสุดท้ายละ ยัดมา ปั๊บคันสุดท้ายแล้วก็โอ้โห จะแบบสตีฟหน้าไม่เหลือละ ไอ้เอาไม่ใช่ โอเคอีกหนึ่งท่อน คือตอนนี้ผมอยากได้ผู้ช่วยแล้วก็ตอนนี้คือบอกตามตรงผมไม่รู้ว่าจะไปหาพี่ไม้ได้จากไหน <laughs> คือเขาอัปเดตใหม่ใช่ป่ะ คือพี่ไม้ไปอยู่ บ้านหลังไหนไม่รู้นะไปนอนโซมอยู่บ้านหลังไหน <laughs> รอให้เราไปช่วยตอนไหนก็รอก่อนนะพี่ไม้แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะอยู่หรือไม่ หรือพี่แกอาจจะไปเที่ยวไหนก็อันนี้ไม่รู้ <laughs> โอเคเหลือ2ท่อนไปครับ เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด เต็มเดี๋ยวต้องเก็บไอ้ ตัวนี้ด้วยโอเคเก็บได้ครับ แล้วก็ไม้แผงยัดมา จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบครับโอ้โหเต็มเต็มอ้าวเต็มครับ กี่แผ่นวะเนี่ยน้ำหนักเกินตัวแหละ <laughs> อะไรอ่ะมันเขาบอกอะไรเมื่อกี้โอ้อัปเดตตัวรูม อัปเดตตัวเราเหรอ ไม่รู้ดิ ช่างเถอะ <laughs> มาครับทำพื้นนี้มันเสร็จไป กระโดดได้ปะโอเคกระโดดได้ครับ โอ้โหใช้6แผ่นอย่างเยอะจริง ใช้ไม้สูงตั้ง6ท่อนอ่ะ โอ้โหแล้วมัน ไม่เป็นแนวเดียวกันด้วย <laughs> ช่างกระไรครับไม่สนอะ เราสร้างให้มันอยู่ได้ครับไม่สร้างให้สวยงาม <laughs> เรื่องสวยงามมาที่หลังนะเฮ้ยน้องหมายังไม่หายเว้ย ถ้าแบบถ้ารถเข็นแล้วว่างก็เอาหอไปตรงนั้นได้ครับ จะสามารถรักษาไอ้ หมาป่าได้ โอเคเหมือนตู้แช่ <laughs> โอเคได้ไปอีก พอไหมเนี่ย พอไหมจ๊ะ โอ้ไม่พอไง ใจร้ายใจดำกันเกินไปแล้วครับ4แผ่น โอเค เหลือกี่แผ่น เหลืออีก8ครับเอ้ย8นี่คือต้นไม้ โอเคครับตีบ้านเรา ทำให้กดให้เสร็จโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นโครงผนังไว้เลยแล้วกัน บันไดขึ้นตรงนี้แล้วกันครับ มาวางโครงไว้บ้านไป <laughs> สร้างไว้ที่หลังบันไดไหนวะขี่บันไดเล็กครับนี่ สร้างทางขึ้นตรงกลางดีปะ โอเคตรงนี้แหละนะครับ ต้องอะไรที่จะ ผนังมาเลย เอ้ยประตูก่อนดีเอาประตูก่อน ประตู ตรงนี้แหละนะ หรือขยับเข้ามาตรงนี้แล้วทำเป็นรั้วผมว่าสวยดีนะนี่เอาตรงนี้ดีกว่าครับ แล้วก็ เอาออก ออกยังไง โอเคนี่ออกแล้วก็ทำประตูขึ้นตรงนี้ เข้าฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ทำเป็นหน้าต่าง โอเค ใช้ได้ครับ <laughs> หน้าต่างผ่านทางไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้แหละแล้วก็ ฝั่งนี้ก็หน้าต่างอีกโอเคฝั่งนี้เป็น เดี๋ยวร้อน โอ้โหเดี๋ยวขีดความร้อนนี่คือแบบเหลือศูนย์เลยฮะ <laughs> เอ้ยจะร้อนไปไหนจ้ะ เอ้ยเดี๋ยวผมมีไอ้โปเตโต้อยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่มันต้านทานความร้อน เดี๋ยว กบมานี่ <laughs> มาเป็นอาหารจะเอ้าตรงนี้หลบได้ทำไมไม่หลบครับ หลบได้ไม่หลบเฉยเลย ฝั่งนี้มีปะโอเคไม่มี สดน้ำให้หมดครับ โอเคเต็ม ไอ้โปเตโต้อยู่ไหนวะนี่เจอแล้วครับ มานี่เลย เองมาเป็นอาหารซะ นี่ผมก็เกลียดเลยมันไปกดติดได้ตั้งชื่ออะ <laughs> ไม่รู้มันกดติดได้ไง มีอะไรให้เก็บได้บ้างโอเค ไฟเบอร์แพนนับเก็บไปก่อน ลองกินสิ โอเค ช่วยอะไรได้เยอะปะ น่าจะช่วยได้เยอะอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเห็นกบตรงไหนวะ นี่ <laughs> ในน้ำก็ไม่รอด โอเคเอามาย่างไว้ มัน อยู่ได้1 วันเนาะ1 วัน1 ชั่วโมงเนี่ย1 วันแหละนะ โอเค กินผักด้วย อันนี้เพิ่งเอามา โอเคครับ อาหารไอMI เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน โอเค มาลำเลียงบ้านละต่อ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็น ไอ้ตรงนี้ผมต้องใส่รั้วแน่นอนครับ <laughs> รั้ว มันจะได้สวยครับ ไม่ เอารั้วเดียวเหรอ โอ้นี่รั้วยาวโอเค อันนี้มันเป็น บันไดใหญ่ครับก็เอาแค่รั้วฝั่งนี้พอและกันเดี๋ยวหรือใส่ตรงนี้ดี เฮ้ยตรงนี้ก็ได้นะ โอเคให้มันสวยขึ้นนิดนึง นี่เดินปุ๊บขึ้นปั๊บ โอเคเรียบร้อยครับหน้าต่างฝั่งเดียวพอแล้วก็ อยากมันมีหน้าต่างไม่มีหน้าต่างยาวเลยเหรอ <laughs> โอเคงั้นใส่2อันเลยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นผนังธรรมดาแล้วกัน เมื่อกี้ก็อยากไปเอาไปส่องเลยครับเดี๋ยวไปนี้ก่อน ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมครับ ไอ้ตรงนี้ประมาณตรงนี้ไว้เก็บของแล้วกันมีเก็บตรงนี้ชั้น2เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ <laughs> ชั้นแรกให้ได้ก่อนโอเค ประมาณนี้ครับโอเคเรียบร้อย บ้านกว้างพอสมควร แล้วก็ตอนนี้ก็คือมันยังใส่ไอ้ข้างบนไม่ได้ ก็คือมันต้องลอยนี่ก่อน นี่ข้างบนครับ ร้อนอีกแล้วนะ ไอ้นั้นมันไม่ช่วยต้านเลยเหรอ เดี๋ยวดิ ไอ้โปเตโต้ถัดกินไปแต่เพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ช่วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ขำอะไรวะเนี่ยเอาละครับรู้สึกว่าตอนนี้ป่าไม้จะหายไปเกือบครึ่งแล้วนะไอ้ฝั่งเนี้ย <laughs> ตอนแรกมามีอยู่ถึงตรงนี้นะครับแต่เมื่อมีใครมาอยู่ก็ไม่รู้แล้วจู่ๆ ไม้หายเกลี้ยงครับ ช่างปลาไหล ทำไงอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิดอ่ะนะ <laughs> วีขอไม้อีกอัน อ่ะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ไม้เพียงอันเดียวนะ ที่เหลือเอ้าเดี๋ยวผมลืมทำรั้วว่ะ รั้วใช้ ใน2อันใช่ปะโอเคเรียบร้อยครับ เอาจริงไอ้รั้วทำไว้ก็ไม่ดีหรอก <laughs> เดี๋ยวแบมบี้มาตบเดี๋ยวก็พังครับ คือทำพอยนี่เฉยๆนะแล้วก็ลากรถไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับฟักทองผมได้มาแล้วเดี๋ยวทำไฟก่อนหน้าบ้านเราต้องมีไฟ <laughs> ไฟเราต้องมาแล้วตอนเนี้ยไฟต้องมาแล้วไฟไหนมา ไฟครับโอเค ไฟเราต้องมาแล้วหน้าบ้านเราจะ นี่เลยครับ ไฟใช้ สติ๊ก3โอเค ฟักทองมาก่อน <laughs> เดี๋ยวสติ๊กบ้ากันทีหลัง โอเคเรียบร้อยครับ จุดเลยนี่เรียบร้อย โอ้ยิ่งร้อนยิ่งอยู่ใกล้ไฟเว้ย โอเค สดน้ำไป เอาล่ะเดี๋ยวไปเก็บไม้แพงก่อน มีช่องว่างให้เก็บไปได้ <laughs> โอ้ยไม่มีวิ ตรงนี้ก็เต็มอันนี้ก็เต็มมีแต่เต็มเต็ม งั้นก้อนหินก้อนนี้ทิ้งก่อน เก็บเดี๋ยวไม่มีที่เก็บเก็บหลายรอบไม่ใช่อะไร แบกมาก็คือโอ้แบกได้อย่างเยอะเอาเต็มหูพอดีเลยอ่ะ เอาเก็บคืนเก็บคืน แฮมเรื่อยไปครับ มาทำที่ขึ้นก่อนครับ นี่เรียบร้อย หน้าต่าง ประตูแล้วก็ทำให้ประตูเสร็จด้วยครับ draw อยู่ใน draw มันเปิดเข้าทางไหนไม่รู้แต่ยัดไปเลยเอาแพงไปนั้น โอเคมีประตูเปิดแล้วชับ เดี๋ยวมัน เวลาเปิดนี่คือเปิดเข้าอ่ะ โอเคตรงประเด็นเราต้องทำให้เปิดเข้าอะไรวะนก เอา ไม่ได้จะเข็นไป ขอที เสียงเลื่อยโอ้โห เสียงเลื่อยนี่แบบน่ากลัวมากครับDraw room อ๋อต้องอัปเดตโอเคแต่ผมปิดเดี๋ยวทำฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับ ผมถ้ามันจะไม่ผิดนะรู้สึกว่าซอมบี้อ่ะมันจะลงน้ำไม่ได้นะไอ้แวมบี้นะครับ มันกลัวน้ำมั้ง <laughs> โอเคครับ ตรงนี้เฮ้ยหลังคายังเลย ไม่ เลื่อยรอเลยครับ กดไม้หมด กดมาอันนี้ด้วยจัดไป ไม่รู้จะพอไหมครับเนี่ย พับ นี่ ว่าชั้นสองต้องมาแล้วแหละ <laughs> เอาละยังครับยังเลย อีกนิดนึงครับ ไอ้รถคันนี้กว่า <laughs> เฮ้ยพออยู่ครับพออยู่ ไอ้ผนังอ่ะพอนะครับ แต่ไอ้ที่เหลือนี้ไม่รู้จะพอไหมหลังคาด้วยดิ yes โอเคมาให้หมด เต็ม เอ้าอันนี้ขาดไม้อีกหนึ่งท่อนเหรอ โอเคเรียบร้อยครับ ข้างบนเดี๋ยวผมจะทำเป็นพื้น รอชั้นสองดีกว่าเพราะชั้นสองยังไงผมก็ต้องมาครับ แต่ไม่รู้จะขึ้นทางไหนเท่านั้นแหละเอาฝั่งนี้แล้วกันทำทางขึ้นนะ ตรงนี้เรามันเป็นไอ้นี่อยู่แล้วครับ โอเค ช่างปะไรอ่ะโอ้มันต้องทำก่อนแล้วมันถึงจะต่อได้โอเคงั้นต่อแบบ ข้างๆตรงนี้ไป ทางเดินขึ้นบันได บันไดมาด้วยเลย บันไดผมชอบ แบบนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็สวย ไปวางได้ปะเนี่ย ขึ้นฝั่งนี้ โอเคขึ้นแบบนี้แหละครับเดินขึ้นไปแล้วก็โยกไปนู่น เอาละปะ <laughs> วางโค้งไว้ก่อน ไอ้เรื่องเสร็จไม่เสร็จนี่ค่อยว่ากันอีกที <laughs> โอเคไอ้ตัวนี้จะติดหัวปะเนี่ย ไม่ติดนะหรือเว้นไว้ก็ได้นะ ไม่เอาครับไม่เว้น โอเคเหลือสองช่องที่ยังสร้างไม่ได้ก็คือแบบมันยังติดอยู่ อ้ายไม้แพงกับ ไม้วุฒอีกแล้ว พี่แดดหายแล้วไม่ใช่เหรอยังร้อนอยู่อีกเหรอ โอ้โห ร้อนเกินนะครับ ขนาดตอนนี้ยังร้อนเลยในเกมนี้แบบโคตรจะเดือดเลยมั้งเนี่ย โอเคใส่ไปก่อนครับ มีเท่าไหร่ใส่ไป หมดโอ้โหพอดีเป๊ะ อันนี้โอ้โหไม้แล้วก็ไม้แพงอีก โอเคได้ฟักทองมาอีกหนึ่งอัน ขอไฟอีกหนึ่งอัน <laughs> คือฟักทองอ่ะตามจริงว่าจะเก็บไว้กินแหละนะครับที่ ว่ามันไม่มีไฟ <laughs> บ้านมันมืดเกินอ่ะเดี๋ยวขอหัวเตียงก่อนเฮ้ยไม่ใช่ดีประมาณมุมนี้ครับมุมนี้ของบ้านนะอยากให้มันสว่างนิดนะครับ โอเค stick ไม่มีอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเดินหาก่อน ว่าหาไม่เจอแน่ stick อะ โอเค อย่างนั้น เราจะไม่ทนนะถ้าแบบมัน อ่ะ มา <laughs> เฮ้ยเก็บ firewood ไปด้วยครับเฮ้ยเต็มอีก เสียดาย เอาไว้ใส่ในกองไฟไปครับเฮ้ยเพื่อความสะดวกสบายนะ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนนี่ครับเราจะไว้ก่อไฟ ด้วยแหละไว้ทำอาหาร โอเค firewood นี่แบบยังเยอะอันนี้เอ้ยนี่ใส่นี่แบบเกือบเต็มแล้วนะมา โอเคช่างครับ เรามาทำไอ้นี่ก่อนไฟ จุดไฟครับ นี่จะเป็นไฟ infinity ที่แบบ ติดตลอดเวลาแล้วก็ไม่หายไปไหนด้วย โอเคเพิ่มความสว่างให้บ้าน นิดหนึ่งครับก็แบบนี้แหละครับไฟในตะเกียงนี้ <laughs> ตะเกียงของฟักทองนะโอเคแล้วก็บ้านข้างบนนี้ผมก็เคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ อย่างใหญ่ครับไอ้ตรงนี้ผมว่าผมต้องทำหลังคานะ ผมจำได้ว่ามันจะมีหลังคาหนึ่งแบบ หลังคาเล็กๆสวยอยู่นะ อยู่ไหนวะ นี่ครับที่ผมเคยทำตอนนู้นเลยแล้วก็ถ้าทำเสาหลังบ้านนี่สวยด้วย เอาประมาณมุมไหนมุมนี้ครับนี่ใส่ไว้แบบเนี้ย แล้วถ้าเราเอาเสาโอ้โหโดดมาสักไกลเลย นี่ครับมุมนี้แล้วก็เอาเสามาใส่นี่ สุดๆเลยครับนี่เสา ค้ำ เสาค้ำตรงไหนวะเนี่ย ค้ำไหนล่ะครับ อ๋อมันติด <laughs> มันติดรั้วนั่นเองงั้นก็ เอาไว้โดดๆแบบนี้แล้วกัน <laughs> เอาไว้โดดๆแบบนี้แหละครับ นะเดี๋ยวผมยังไม่ทำเลย <laughs> ยังไม่ทำหรอกนะครับยังไม่มีดินดินมีนะดิน ทำไปเลยครับ แล้วมีไอ้ที่ขุดไหมเอ้ยมีครับ ขุดได้ไหมเนี่ย ขุดไม่ได้ก็จะทำอีกนะที่ขุดอะ ไอ้แร่ดินนี่ครับนี่ ขอให้ได้เหอะอย่าพังเด้อ อย่านะ ตัวว่าแหละ <laughs> ยังพูดไปขาดคำเลย ไอ้ pickaxe ขุดใช้อะไร stone blade ครับ stick 1แล้วก็ plant fiber 2โอเค stone blade ทำไม่ยากแถมไม่มีด้วยเย็ดเค <laughs> ก้อนหินแหละมา stone blade อ่ะแล้วก็นี่ครับมันมีระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาก็คือกด shift แล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็มันก็จะเข้ามาตรงนี้ได้เลยเอ้ยสะดวกสบายขึ้นไปอีกนะครับไอตอนแรกมันไม่มีนะเมื่อผมเล่นแต่ตอนนู้นไม่มีครับเพิ่งมีตอนนี้แหละ โอเคเอาตัวนี้แล้วกันครับ plant fiber ตัดมา จะปล่อยให้มันว่างโอเค ได้ไม้ด้วยได้ของด้วยครับ อ้าวทำไมตรงนี้มันล่ม เดี๋ยว มันไม่มีต้นไม้ไม่ใช่หรอ <laughs> เอา เดี๋ยวนะ เอาเมื่อกี้ไปกดเก็บ เฮ้ยไม้แพงอีก โอเคไม่เป็นไรครับเราเอามาใส่ตรงนี้เหมือนเดิม ใช้เสียนเองโอเค โอ้โหเลือดเรือด้วย อ๋อมันเป็นเงาต้นไม้ ไม่น่าล่ะ ผมจะลองกดเข้าดูว่าถ้าเราใส่เกินอ่ะมันจะคาบได้ไหมนะครับ ไม่ได้ <laughs> โอเคเอากลับเรากดคลิกกลับไม่ได้ด้วย โอเคครับเรียบร้อย10ก้อน ครบแล้วก็ นี่ครับ ไม้ใหญ่ไม้สูง ไม้สูงตรงมี มาละ นี่เอามันสุดครับ ไม่มีเสาก็ช่างอะทางบ้านไปก่อน <laughs> ใช้เกียร์2อัน ดินมา โปะเชเรียบร้อยครับนี่อย่างสวย แต่เสียดายอย่างเดียวคือมันไม่มีเสาอ่ะคือผมต้องเอาไอ้นี่ทิ้งเหรอ เฮ้ยมันย้ายได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับเมื่อกี้โดนไฟ ทิ้งนี่คือแบบมันได้ของคืนปะ เฮ้ยได้คืนอยู่นะ1อัน ไม่ <laughs> เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้คืนอ่ะนะ1อันก็ยังดี มันจะได้คืนหมดมันก็ไม่ใช่ ดูเสาก่อนครับ ใส่ได้ปะ เฮ้ยโอเคใส่ได้ครับนี่ เสาฝั่งนี้ด้วย มันไม่ต้องใส่ดีฝั่งนี้ใส่ทำเพื่ออะไรครับ โอเคดิบ้านเราสวยงามไปอีกชั้นเชิงหนึ่งครับ แต่ผมเสียดายเดี๋ยวลองรั้วครับลองรั้วมันจะได้ปะ รั้วอยู่ไหนปะ เฮ้ยได้นี่เอามันต้องใส่ไม้ไอเสาก่อนนะครับ โอเคไม้เกินหนึ่งอัน <laughs> เอาไปเรื่อยไปครับ นี่มันต้องอย่างนี้ถึงจะได้ สวยขึ้นมาแล้วแล้วก็ ไฟผมย้ายครับ ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งไหนดีเอาข้างในดีกว่า โอเค ย้ายแล้วก็ไม่ต้องจุดใหม่ด้วย อะไรใส่ได้หรอ อ๋อเป็นที่จุดเฉยๆครับอันนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ จุดหรือมึงดับอ่ะนั้น เฮ้ย โอ้มันดับ โอเค เอาละครับคือตอนนี้เราต้องมีอุปกรณ์ในการทำนู่นทำนี่นะไอหมู่บ้านเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มมากัน อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัวคราฟนะ โอเควางตรงนี้แล้วก็ครับ ที่รู้ๆเลยที่เราต้องมีครับเตาเผา <laughs> เตาเผา นี่ครับเอาสัก5เตาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคือขอวางโครงไว้ก่อนครับ โอเค วางไป วางเขียนเนี่ยเสียละ เอาสัก5อันไปก่อนแล้วกันครับ คือเผา5อันมันก็จะได้ประมาณไอรอนสัก2ก้อนครับแล้วก็วนเผาวนเผาอย่างเงี้ย6อันเลยแล้วกันครับ โอเคเผื่อไอ้นี่จะเป็นเผา แร่เหล็กแล้วก็ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นเผา iron flax ไปครับโอเค แล้วก็กล่องต้องมานะกล่องตอนเนี้ย คือไม่พอ กล่องยังได้ที่ใส่ไม้ใส่หินแยกอีกทีอ่ะนะครับ ใส่หิน โอเคไอ้กล่องใส่ธรรมดาไปก่อน ตรงนี้เลยครับ ที่เก็บพวก เหล็กทั้งหลายเลย กล่องเดียวพอมั้งเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มมา <laughs> โอเคครับก็สำหรับ The Infected ใน part นี้ผมคงต้องขอลาไปแล้วกันนะครับไอเรื่องเดี๋ยวไปฟาร์มบ้านเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน part หน้านะเพราะ part นี้เดี๋ยวผมขออัปเกรดขึ้นมาใหม่แล้วก็รู้สึกจะโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคก็ part นี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ